ฮัลโหล คุณพี่ค่ะ ตอนนี้แพตตี้ถึงแล้วค่ะ อะไรนะคะ คุณพี่ไม่อยู่บ้านเหรอคะ แล้วแพตตี้ล่ะคะ อ๋อ ให้แพตตี้เอารถออกไปได้เลยเหรอคะ ไปไหนก็ได้เหรอคะ ทำอะไรก็ได้เหรอคะ จริงสิคะ วันนี้เป็นวันของแพตตี้ใช่ไหม ให้แพตตี้1วันใช่ไหม ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่ขา เดี๋ยวแพตตี้จัดการเองนะคะ สบายใจได้เลยค่ะ เสร็จแล้ววันนี้ วันนี้จะเป็นวันของฉัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ PATTY SUPER CAR Channel นั่นเองนะคะ เห็นหน้าแพตตี้แบบนี้แล้ว แน่นอนว่ากำลังมีเจ้าซุปเปอร์คาร์ที่กำลังหาคู่อยู่อย่างแน่นอนเลย นี่เลยค่ะ คันข้างหลังแพทนี่เองนะคะซุปเปอร์คาร์ที่กำลังหาคู่อยู่เข้าคิว EP ที่ 3 แล้ว นั่นก็คือเจ้า Lamborghini Huracan Spyder LP610-4 เย้ มาแบบนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนที่ทำคลอดเขาออกมานะคะ นั่นก็คือ Renasso Motor นั่นเอง คันนี้นะคะออกมาในปีคศอยู่ที่ 2019 เหลือ warranty ของ Renasso อยู่อีกประมาณ 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าลำนี้เนี่ยรายละเอียดสุดหล่อเป็นยังไงของแต่งออปชั่นมีอะไรยังไงแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ารถเลยนะคะ ก็คือด้านหน้ารถเนี่ยตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ตัว Y และที่สำคัญก็คือหล่อๆแบบนี้จะมีเจ้าฮูราคานลำเดียวแน่นอนนะคะ แล้วชิ้นข้างล่างนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นช่องที่ลมผ่านเข้าไปนะคะ เป็นแบบรังผึ้งนะ อันนี้พิเศษมากๆเลยเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ก็คือดักลมดัก สิ่งอะไรที่แบบชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ ตรงนี้ได้ดีนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เข้าไปข้างในนะ แล้วก็มาต่อด้วยชิ้นข้างล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นคาร์บอนนะคะสเกิร์ตตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะมันมีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ก็คืออีกชิ้นหนึ่งจะเป็นชิ้นใหญ่กว่านี้ ที่ทางเราเนี่ยเห็นรอยแบบนี้คือทางเจ้าของเนี่ยเขาใส่ชิ้นใหญ่แล้วทีนี้เขาถอดออกเพราะว่ามันมีความเตี้ยค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งก็เลยเหลือแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ และทางด้านข้างของเขานะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นช่องนะคะที่เป็นดักลมเข้าไปนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชิ้นส่วนที่เป็นคาร์บอนนะคะ ทางด้านข้างรถนะคะ ซึ่งต่อมันจากข้างหน้าเลยนะคะ ก็คือจะให้ความแบบว่าคม หล่อดุดันนะคะ และที่สำคัญมาพร้อมกับสัญลักษณ์ LP610-4 ก็คือว่า 610 แรงม้าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ ยางของเขาเนี่ยจะเป็นปี 2021 นะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมติคุณลูกค้าที่ได้ต่อไปเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยก็ได้นะ เพราะว่าคันนี้วิ่งน้อยมากๆเลย ต่อกันที่ทางด้านท้ายของตัวรถนะคะ ตรงนี้เนี่ยฝาห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นลายนะคะแบบนี้เลย แล้วก็สีดำผสมกับสีขาวนะคะ ก็จะให้ความแบบเป็น two-tone นะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นของคาร์บอนนะคะ โลโก้นะคะ แล้วมาพร้อมกับไฟท้ายตัว Y ตัว Y แบบยาวนะคะ มีกล้องหลัง จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้ท่อนะคะ ท่อที่เดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็คือจะเป็นท่อคู่นะคะ จะได้ทั้งหมดอย่างละคู่ก็คือ 2 คู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อทางด้านข้างในรถกันบ้างเลยนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เริ่มจากเบาะนะคะ เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นลายสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับโลโก้นะคะ ตัวนี้ปั๊มออกมาเป็นสีดำโลโก้ Lamborghini Huracan นะคะ มาพร้อมกับเดินด้ายสีแดงนี่เลยนะคะ เบาะเอี่ยมเอี่ยมกริบกริบเลยนะคะตัวเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะสำหรับเจ้า Lambo คันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 13,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่มีทั้งไฟเลี้ยว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน หรือว่าจะเป็นตัวปรับโหมดการขับขี่นะคะ ก็คือจะมี Sport Corsa นะคะ Paddle Shift ก็จะเป็นลายคาร์บอนอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือจะเหมือนกับข้างในตัวรถเลย ซึ่งอันเนี้ยลายเนี้ยจะหายากมากๆนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี ค่ะ แล้วมาต่อกันที่ตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะแสดงแบบดิจิตอลนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเกจวัดน้ำมันหรืออะไรใด ๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ไล่ลงมาเลยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มตรงนี้ก็คือจะมีลิฟต์นะคะ ขึ้นลงของตัวทางด้านหน้ารถนะคะ แล้วก็หน้าต่างไฟฉุกเฉินอะไรเงี้ยเซนเซอร์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นแอร์เป็นตัวนี้นะคะ มีเบาะนะคะ เป็นปรับอุ่นได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นเมนูต่างๆ Radio Media ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่เลยนะคะ ปุ่มสตาร์ทก็คือจะเหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยนะคะ ตรงนี้ start stop ก็จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เกียร์ R P แล้วก็manual นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัวปุ่มกดนะคะ ที่แบบเปิดประทุนก็จะอยู่ตรงนี้
นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เปิดหลังคากันไปเลยจ้า แหมแดดแรง แดดเมืองไทยแรงขนาดนี้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ เรามีสไปเดอร์ เราก็ต้องเปิดกันไปเลย ฟ้าเฟอร์ก็ปล่อยไปค่ะ วิ่งค่ะ วิ่งได้แค่นี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆนี้ท่านใดอยากเป็นสปอนเซอร์นะคะปรับสีผิวกูต้าไทโออะไรอย่างเงี้ยฟ้าเฟอร์ก็ติดต่อนะคะติดต่อ PATTY มาได้เลยนะคะ พร้อมากนะคะตอนนี้ กลับเข้าบ้านของเราดีกว่า นี่คือสถานของบ้านทรายทองที่ฉันครองมา ขอบอกได้เลยว่าร้อนมากๆ แต่ว่าเราต้องทำแบบเป็นเหมือนไม่ร้อนนะไม่ร้อนเลยจ้าจ้าเราขับไปเลยโชว์ไปเลย นี่คืออากาศหนาวนะคะ ดูเสื้อแขนยาวแบบเหมือนอยู่ ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ ไปที่ไหนได้คนไทยนะ เมืองไทยมันร้อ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 น เปิดกันไปเลย ไม่ร้อนเลย เสร็จแล้วนะคะ ดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านเลิศ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะคุณลูกค้าค่ะ เมื่อสักครู่นี้ได้ชมความหล่อความเหลาของเขาไปกันที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูตัวเลขกันบ้างดีกว่าสำหรับค่าตัวของเจ้า Lamborghini Huracan Spyder ลำนี้ LP 610-4 ปี 2019 ค่าตัวเสนออยู่ที่ 18 ล้าน9แสนเท่านั้น คุณฟังไม่ผิดค่ะ ตอนนี้ลำเดียวในตลาดราคา 18 ล้าน9แสนเท่านั้น และที่สำคัญออกเลนาโซแพทให้แค่ราคานี้ ขอบอกได้เลยว่ายอดกู้ไฟแนนซ์ของเขาอยู่ที่ 15 ล้าน กำเงินดาวน์เพียงแค่3ล้าน9แสนบาทเท่านั้น คุณก็ได้เขาไปเลยค่ะ แล้วที่เหลือรายละเอียดเดี๋ยวแพทจะขึ้นให้ แล้วส่วนค่างวดค่าผ่อนผ่อนเท่าไหร่ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ผ่อนได้กี่ปีนะคะ เดี๋ยวแพตตี้ขึ้นตัวเลขให้ แล้วเดี๋ยวขึ้นตึ้ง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 มาทางด้านนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแพตตี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่อุตส่าห์ดูจนจบ ต้องขอบอกได้เลยว่าวันนี้นะคะแพตตี้สนุกมากและก็ขอบพระคุณท่านเจ้าของมากเลยนะคะ ที่อนุญาตให้แพตตี้เนี่ยได้มาเป็นตัวแทนในการหาเนื้อคู่ให้กับเขานะคะ ซึ่งเจ้าของรถคันนี้แพทขอบอกความในใจก่อนว่าแพทเนี่ยรู้สึกรักและเคารพพี่เจ้าของคันนี้มากนะคะ เพราะว่าเรารู้จักกันมาเนี่ยน่าจะประมาณ 4 ปีกว่าได้แล้ว ตั้งแต่แพตตี้เริ่มออกมาทำ PATTY SUPER CAR ใหม่ ๆ เลย พี่เจ้าของเขาก็ใจดีนะคะ ให้แพทตั้งแต่GTR R35 หรือว่าจะเป็น เบนซ์ S560 หรือว่ารถแบบหลายคันมากๆเลยนะคะ ที่แพทได้มีโอกาสเป็นตัวแทนนะคะ ให้พี่เขาไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายเรียกได้ว่าเราคบกันแบบ Family เลยนะคะ ยังไงแพทก็รักแล้วก็เคารพคุณพี่มากเลยนะคะยังไงขอบคุณนะคะที่เปิดโอกาสให้แพตตี้ให้คนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อแพตตี้มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม EP ถัดไปแพตตี้จะพาไปชมกับเจ้าซุปเปอร์คาร์ลำไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง PATTY SUPER CAR Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพตตี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย